เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมคนอินเดียชอบใช้มือในการทำอาหารคะ
ก็มันจะได้รสชาติอูมามิอร่อยกลมกล่อมไงฮะ
โดยใช้มือเปล่าๆนี่แหละค่ะในการทำอาหารหรือว่ากินอาหารด้วยนะคะ
มือบางอะสะอาดนะคะ ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพื่อนๆหลายคนคงเคยดูสตรีทฟู้ดอินเดียมาบ้างแล้วนะคะที่พี่บางเคยเกาคงเกาไข่นะคะ
หมายถึงไข่เป็ดไข่ไก่อะฮะ
หรือว่าใช้น้ำล้างมือในการทำอาหารนะคะใจเย็นๆอย่าเพิ่งตกใจนะคะเพราะดิฉันเองก็แอบคิดไปไกลเหมือนกันค่ะนี่คือวัฒนธรรมของพี่อินเดียเขานะคะ
ใจ เชื่อผมเถอะฮะทำอาหารด้วยมือเปล่าอร่อยจริงๆนะฮะ
มันไม่น่าใช่เรื่องแปลกนะคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นก็กินข้าวปั้นด้วยมือเหมือนกันฝรั่งเวลากินเบอร์เกอร์ก็ใช้มือเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เวลาคนไทยกินส้มตำก็ใช้มือเหมือนกันค่ะ คนอินเดียมีความเชื่อว่ามือของเขานี่แหละค่ะสะอาดที่สุดเลย เพราะว่ามือของเรานะคะ สามารถดูแลให้สะอาดได้ค่ะ
ช้อนส้อมที่ร้านไม่รู้ว่าล้างมาสะอาดหรือเปล่านะฮะ
มีใครเห็นคลิปนี้แล้วหิวกันบ้างคะ ความน่ากินของสตรีทฟู้ดอินเดียเต็ม10เพื่อนๆให้เท่าไหร่ดีคะ
เพื่อนๆคนไหนให้คะแนนผมเยอะเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะฮะ